ยอมเปิดเผยสถานที่ต่างประเทศที่เก็บงำเอาไว้ได้แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะก็บอก ประเทศเนาะก็คือเป็นอิตาลีค่ะอันเนี้ยจะงานวันเดือน September
กันยา
กันยาค่ะใช่
เผยสาเหตุไหมคะทำไมเราถึงเลือกอิตาลีคะ
ทำไมถึงเลือกอิตาลีเหรอคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าตอนแรกอะเราอยากจะแต่งที่เยอรมันนะคะก็คือบ้านเกิดเราแต่ว่าช่วงที่เราได้ฤกษ์อะมันเป็นช่วงที่มันหนาวมากเลยอะค่ะเราก็เลยแบบอ้าวที่ไหนดีที่แบบ จะรู้สึกว่าได้อยู่กับทุกคนแบบแล้วก็เป็นงานเล็กๆแต่อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแล้วก็อากาศดีๆเราก็เลยขยับออกไปนิดนึงก็อยู่ในยุโรปนี่แหละแต่ว่าก็เลยเลือกเป็นอิตาลีเพราะว่า ดูยังไงก็สวยแล้วก็โรแมนติกมากเลยอะค่ะ
ตอน
เห็นว่าจอง
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ฮะ
ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย
งานที่อิตาลี ประมาณ 90%แล้วค่ะ
สบายใจแล้ว
อันนี้
โอ้โหมันยกภูเขาออกเลย <laughs> จากอกค่ะ
อันนี้ชวนเพื่อนไปเยอะไหม
ใกล้แล้วค่ะใกล้ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
เหลืออีกไม่แค่3-4
ชวน
เดือน
ตอนนี้เหลืออีกประมาณ4 เดือนกว่าใช่ค่ะก็ตอนนี้ขาดแค่ เรื่องดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องอาหารนะคะซึ่งเดือนหน้าจะมี ไปบินไปดูสถานที่ค่ะ
ยังมีอะไรที่แบบยังกังวลอยู่ไหมคะ
มีอะไรที่กังวลไหมเออมีเรื่อง วีซ่าของทุกคนที่จะต้องทำ <laughs> เพราะทำแบบเป็นกลุ่มใหญ่มาก
เออของ
เออ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้สบายใจแล้วว่าจองตั๋วแล้ว
อ๋อ
อันนี้คิมชวนเพื่อนไปประมาณกี่คนคะ
<laughs> ก็เลยโอเค เพื่อนไม่ได้เยอะมากค่ะ ก็ประมาณแบบ30 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นเพื่อน
อันนี้คือที่อิตาลีจะจัดก่อนที่ไทย
ใช่ค่ะ อิตาลีจัดเดือนกันยาค่ะในไทยจัดพฤศจิกาค่ะ
กันยา ที่ไทย
แย่มากกับเลย
อันนี้คือในไทยก็ไม่ห่วงใช่ไหม
ในไทยอะค่ะยังไม่ได้เริ่มจัดอะไรเลย
สถานที่ได้แล้ว
<laughs> แต่ได้สถานที่แล้วก็คิดว่าคงไม่ยากเท่าที่นู่นนะคะเพราะว่ามีคนแบบพร้อมจะช่วยเราเยอะค่ะมีคนแบบแล้วก็ได้พี่ก้องได้เกียรติจากพี่ก้องมาจัดเป็น wedding planner ให้ด้วยเราก็รู้สึกว่าแบบ สบายใจอะค่ะแต่ที่นู่นอะเราเป็นคนทำเองทุกอย่างเลยส่งเมลอะไรทุกอย่างทำเองตั้งแต่ศูนย์เลยอะค่ะ
ตอนนี้มีเวลาที่จะดูแลตัวเองไหมว่าที่เจ้าสาวมันต้องแบบปิ่งปังเลยอย่างเงี้ย
มันต้องทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
พอเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนขอเจ้าสาวเออ
ออร่าไง
พอเจ้าสาวเหรอคะ
บ่มผิวทำผมเล็บทำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
มีมันขนาดไหน
บางคนเข้าคอร์สไงดูแลหน้าตาดูแล
จะต้องรีดหุ่น เพิ่มไหมหรือยังไงไหม
ก็อยากจะ firm กว่านี้นิดนึงค่ะแล้วก็ อาจจะมีดูแลแต่เราดูแลตัวเองแบบ
ดีแล้ว
ดีอยู่แล้วค่ะก็ น่าจะเรื่องจิตใจแล้วเพื่อที่จะปล่อยตัวเองให้สบายอะไรเงี้ยไม่พยายามเครียดเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
เออแต่ว่าก็สวีทขึ้นเรื่อยๆเลยนะก็จะมีภาพสวีทกับว่าที่เจ้าบ่าวมาให้เห็นเรื่อย
แล้วอย่างชุด
อ๋อช่วงนี้ว่างค่ะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายละครกันทั้งคู่เลยก็เลยแบบมีจังหวะได้ไปเที่ยวได้ไปทำอะไรด้วยกันเยอะค่ะ
อ่า
อ่ะอย่างล่าสุดพี่หมากไปให้สัมภาษณ์ค่ะคิมคือของขวัญล้ำค่า
ใน
วันละค่
ที่สุดในชีวิตของพี่หมาก
ชีวิต ฟังแล้วยังไงคะขนลุกไหมขนลุกไหม
ได้ยินคำนี้แล้วเป็นยังไงคะ
เออไม่คิดว่าเขาจะพูดคำนั้นออกมาค่ะ
ขนลุกเลยไหม
เป็นยัง
ฟังแล้วมัน
จริง
ไง
แบบว่าปลื้มยังไงไหมเขามาจริงๆเขามาเล่าให้ฟังก่อนไหม
ก็นั่งดูด้วยกันตอนนั้นนั่งดูสดด้วยกันนะคะแล้วก็แบบ แล้วก็มาตอนจังหวะที่เขากำลังเข้าเรื่องความรักพอดีเลยแล้วก็พอดูก็น้ำตาคลอเลยอะค่ะ
ๆอ๋อ
ๆมันเหมือนโดนบอกรักอีกรอบหนึ่งเนาะ
จริงๆเออ
ใช่ค่ะเพราะเขาเป็นคนจริงๆเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหมาเคยพูดคำนี้มาก่อนไหมว่า
คือไม่ค่อยพูดกับเราแต่
ใช่เขา
เป็นสมบัติล้ำค่าในชีวิต
ไม่เคยพูดค่ะก็คือจะพูดแบบ แค่ว่าเออรักอะไรอย่างเงี้ยปกติ
นี่คือหวานที่สุดเท่าที่เราเคยได้ยินมาแล้วใช่ปะ
อืม ไม่ได้เรียกว่าหวานแต่เรียกว่า meaningful ค่ะแบบ มันมีความสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ะอย่าง
แล้วอย่างคิมล่ะคะพี่หมากคือยังไงบ้าง
อย่างพี่หมากเป็นอะไร
เราคือสมบัติล้ำค่าของเขาแล้วเขาล่ะคะเขายังไงกับเขายังไงเอ่ย
คน
ก็คงเป็นทุกอย่างจริงๆอะค่ะ ไม่ต่าง
สาระ
ปิดกันก่อน
นักข่าวเกิดหมดแล้ว
เขินแทนนะ
ไปต่อไม่เป็นเลยอะ
เขิน
เขินเขิน
แล้วถาม
ไป
เขิน
อยากรู้ว่าคนดูกี่รอบคะคลิปสัมภาษณ์อันนั้น
ต่อไม่เป็นเลยอะถามอะไรดี
เอออันนั้นดูครั้งเดียวแล้วก็มีที่แฟนคลับแบบแท็กมาเป็นคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออโดนแซวเยอะไหม
มาเออคนแซวเยอะไหมคะ
เยอะ <laughs> ในกลุ่มละครยังแซวเลยค่ะ <laughs> ว่าแบบ
เออ
สมบัติล้ำค่าอะไรอย่างเงี้ย
มันโดนจีบใหม่
ก็ยังไงอ่ะ มันก็รู้สึกดีอะค่ะก็รู้สึกดีที่แบบเออเขาพูดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะถามถึงเรื่องที่ประกาศขายบ้านที่นครนายก
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง ที่ประกาศขาย
ค่ะบ้านตากอากาศที่นครนายก
อ๋อใช่ค่ะก็ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้
รายละเอียดได้
ที่นครนายก
ใช่ค่ะ
เออ
ทำไมถึงตัดสินใจขายเหมือนตอนแรกตั้งใจว่าจะแบบไว้พักอะไร
ก็คือ2 ปีที่สร้างเสร็จเฮ้ยสองเกือบ3 ปีที่สร้างเสร็จเราไม่มีเวลาไปเลยอะค่ะคือนับครั้งได้เลยที่ได้ไปเราก็เลยคุยกันว่าแบบ เอ๊ะเราก็สร้างบ้านที่กรุงเทพอยู่นี่นาตอนนั้นที่เราสร้างเรายังไม่มี plan จะแต่งงานเลยด้วยซ้ำแต่ว่า พอเรามาสร้างในกรุงเทพเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่บ้านในกรุงเทพแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมุติมีโอกาสในอนาคต เราก็ค่อยไปสร้างกันใหม่เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครดูแลบ้านแล้วก็บ้านมันต้องมีคนอยู่ดูแลเนาะไม่งั้นมันก็โทรมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากจะให้คนที่แบบ ชอบสไตล์นี้อะไรเงี้ยได้เอาไปดูแลแบบเต็มที่กว่าเราแล้วก็ได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ย
จริงๆแอบเสียดายไหมเพราะเหมือนแบบทำกันเองออกแบบกันเองอะไร
โอ๊ยใจหายนะตอนที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหเราทำทุกอย่างเองหมดเลยอะ ก็ใจหายนิดหน่อยแต่ว่า มันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดแล้วแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้างใหม่ได้ค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวปล่อยไปก่อน
ตอนนี้มีคนติดต่อมาบ้างหรือยังคะ
มีสนใจบ้างหรือยังคะ
คนติดต่อมาเยอะมากค่ะคนติดต่อมาเยอะมากแต่ว่า
ตัดสินใจได้
ส่วนใหญ่จะ
ว่าได้หรือยังว่าผู้ซื้อคือใครเจ้าของใหม่
คือเหมือนติดต่อมาเยอะมากถามข้อมูล <laughs> ก็เลยแบบ
อ่า อาจจะเอาไปตัดสินใจอยู่
น่าจะยังตัดสินใจอยู่
เขาอาจจะกลัวเรื่องของราคาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าบ้านสวยมากที่
ราคาหรือเปล่า ใช่
แบบที่ทองมากอะไรอย่างนี้
ก็ต้องเอาค่ะ <laughs> ก็ต้องซื้อค่ะ
ก็ต้องสวยสมราคาบ้าง
ใช่ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เอากำไรอะไรมากเลยค่ะ เราเน้นอยากจะแบบปล่อยเร็วอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีหลังที่เขาใหญ่อีกด้วยใช่ไหมยังเหลืออยู่
อ๋อไม่ค่ะคือหลังนี้นะคะ
อ๋อหลังนี้
ใช่ แต่ว่ามันก็ติดเขาใหญ่เลย
นครนายกปะ
มันติดเขาใหญ่
แล้วเขาใหญ่
<laughs>
เออ เขาใหญ่
ที่ เป็นอีกฝั่งหนึ่งของเขาใหญ่ก็คือนครนายกแต่ว่ามันติดภูเขาเลยค่ะ
อ๋อมันเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวระหว่างนครนายกเขาใหญ่
เขาล้อมเลย
เพราะคนเข้าใจ
เราเข้าใจว่าเขาใหญ่
วิวดี
ว่าอยู่
มาตลอดเวลา
เขา เรียกว่าวิวดี
ไม่ใช่เขาใหญ่ เรียกว่าวิวดีแล้วก็อากาศก็ดีค่ะ ช่วงนี้อาจจะร้อนหน่อย
โอเคนะคะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
คิมขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะคะ